สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาเป็นการอวดนะคะ Create a Sim Overview เนาะดูว่ามี outfit อะไรมาใหม่บ้างนะคะสำหรับ The Sims สี่ Werewolf เนาะแล้วก็จะเป็นการพาไปดูนะคะ รอบๆเมืองที่มาใหม่กับภาคนี้ แต่อย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนนะว่าในโหมด Create a Sim เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะเออสำหรับในภาคนี้นะคะเขาก็ได้มีการเพิ่ม tattoo เข้ามาใหม่เนาะเป็น symbol รูปหมาป่าต่างๆที่พื้นหลังเนาะ แล้วก็มีการเพิ่ม body scar มาด้วยนะคะ เป็นแผลเป็นที่อยู่ตามร่างกายเนาะ ก็จะมีแบบพวกรอยโดนขีดโดนข่วนต่างๆใดๆ น่าจะแบบเกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นไปได้ประมาณนี้ มาดูในส่วนของ top กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเอา soft feminine ออก คุณผู้ชมจะได้เห็นว่ามีอะไรมาบ้างสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง จากภาพ werewolf อันนี้คือทั้งหมดเลยของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ก็จะมีแจ็คเก็ตอันนี้ ซึ่งด้านนอกดูเหมือนจะเป็น denim jacket เนาะ แล้วก็ด้านในจะเป็นคล้ายๆกับสเวตเตอร์ ใส่แล้วประมาณ สาม ชั้น มีdetail ความขีดข่วนเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเหมือนกัน เอ่อ มีความเย็บแบบ ดี ไอ วาย ด้วยตนเองหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสเวตเตอร์นะคะ น่ารัก มีน้องหมาอยู่เป็นลายโลโก้ด้วย มีทั้งแบบเรียบแล้วก็แบบธรรมดานะคะ บางอันก็จะเป็นลายลายแบบนี้ อุ้ยลายนี้น่ารัก ลายน้องหมาพระจันทร์แล้วก็กระดูก เอ่อ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตอีกแล้วนะคะ เป็นเดนิม ข้างในก็จะเป็นเสื้อแขนยาวต่างๆอดี อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะเหมือนกันอ๋อเสื้อแขนยาวค่อนข้างเยอะนะคะภาคนี้ แต่สเวตเตอร์นี้ก็น่ารักดี ชอบ detail ตรงบ่ามันด้วยอะที่มีเชือกมาผูก เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยนี่น่ารัก อันนี้ดีเลย อุ้ยสีนี้น่ารัก ชอบ ถึงแม้ว่าจริงๆเราจะไม่เป็นคนชอบสีชมพู แต่ว่าอันนี้น่ารักมาก ให้ได้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตเหมือนกัน โอเคเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตอีกแล้ว <laughs> เป็นเสื้อข้างนอกแบบลายสกอต อ๋อมีลายอื่นด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่ลายสกอต มีหลายสี มีทั้งแบบเรียบแล้วก็แบบที่มีdetail แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ต ซึ่งเหมือนไปตีกับหมาข้างบ้านมาหนึ่งอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตอีกแล้ว มีแต่เสื้อแขนยาวนะคะภาคนี้ อู้ อันนี้detail ต่างกัน อันนี้มันจะมีการปักเอาไว้ข้างบนเสื้อด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดูมันก็จะมีการปักที่แตกต่างกันออกไป ก็น่ารักดี บางอันก็เป็นรูปหมา บางอันก็เป็นรูปพระจันทร์ แล้วแต่อัน อ๋อ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อที่เหมือนไปตีกับหมาข้างบ้านมาอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตเหมือนกัน อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเสื้อ ทรงทรงแบบ masculine นิดนึง อือฮึอันนี้ก็จะเป็นทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเอา soft feminine ออก มาดูของ full body กันมั่งดีกว่า full body ก็จะมีอันนี้ อันนี้เท่มากเลย เป็นเสื้อผ้าสไตล์เอามาปะกันแบบประติดประต่อ ไปยืมผ้าคนนั้นทีคนนี้ทีนะคะ แล้วก็มาปะรวมกัน <laughs> น่ารักอ่าอันนี้ก็จะเป็นเดรส อุ้ยนี่น่ารัก ดูเหมือนเป็นชุดของนักผจญภัยต่างๆใดๆ เลิศ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ดูมีความ teen wolf เป็นวัยรุ่น เลิศ อันเนี้ยอุ้ยนี่น่ารัก เป็นเดรสที่มีสเวตเตอร์ข้างในนะคะ ดูดีใสๆวัยรุ่นชอบ อันนี้ก็จะ เออ น่ารัก ส่วนใหญ่ในภาคนี้เหมือนลายผ้ามันจะเป็นลายสก๊อตซะเยอะเลยอ่ะคุณคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะ แต่ว่าก็จะน่ารัก มันก็มีทั้งแบบเรียบแล้วก็แบบที่มีลวดลายด้วยนะ ก็ใช้ง่ายดี อันนี้ไปคล้ายๆกับของภาค Cottage Living เลย มันจะมีเอี้ยมตัวหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้หน่อยใช่ไหม อ๋อฮะ โอเค อ่า ในส่วนของกางเกงล่ะ ที่เราสังเกตมาคือมันจะเป็นแบบเสื้อผ้าที่ถ้าเป็นของผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้อะดูไม่แปลกอะเพราะฉะนั้นบางอันถ้าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็น่าจะใส่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะกางเกงนี้ดูดีมากเลย ใช่มีหลายสีนะคะ อันนี้ก็เป็นกางเกงทรง skinny ขึ้นมาหน่อย มีความทันสมัยขึ้นมาบ้างนิดนึง ส่วนนี้เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงที่โดนปะมาอีกแล้ว เพราะว่าไปกัดกับหมาข้างบ้านมา อันนี้ก็เป็นกางเกงยีนแบบชาววัยรุ่นท่านหนึ่ง กางเกงยีนกระเป๋าแลบ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระโปรงที่มี fur มีผ้าคลุมนะคะ ครอบเอวเอาไว้ น่ารัก ชอบ มันดูเป็น มันดูเป็นเสื้อคลุมที่นุ่มฟูมากเลยนะ อุ้ย <laughs> ขายาวข้างหนึ่งขาสั้นข้างหนึ่ง กางเกงสไตล์กัดกับหมาข้างบ้านมาอีกแล้วหนึ่งนอกจากนี้ แต่งตัวให้ชีก่อน มาดูเครื่องประดับกันมั่ง เรามีกำไลอันนี้ ซึ่งเป็นกำไลที่มีสัญลักษณ์เยอะมาก อ๋อ มีหลายสีด้วย สีธรรมดาก็มี สีสันก็มี เรามี bandage นะคะ เป็นผ้าพันแผลทั้งสองข้างเลยซ้ายแล้วก็ขวา อ่าฮะ แล้วเราก็มีแหวนอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นแหวนรูปพระจันทร์ด้วยที่สำคัญ แล้วก็มีแหวนอีกอันหนึ่งซึ่งคนละนิ้ว โอ้ my god ใส่แหวนสามนิ้วไปเลยก็ย่อมได้ มันเป็นแหวนคนละนิ้วกันนะคะ ใส่ทีเดียวพร้อมกันได้ ประมาณนี้แล้วก็มีอ่าเลกกิ้ง ซึ่งนี้มองไม่เห็นแต่เป็นเลกกิ้งขาดขาดแล้วก็มีเล็บ มือต่างๆใดๆ ก็จะมีสีเล็บมาให้สามสีนะคะ ก็โอเคดี แล้วก็มีเล็บยาวด้วย <laughs> เล็บอันนี้น่ากลัวมาก เล็บแบบ หมาป่าท่านหนึ่ง อ่า ส่วนรองเท้า รองเท้าก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ อันนี้รวมของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแล้ว ก็จะเป็นรองเท้า sneaker หุ้มส้นนะคะ แล้วก็ไปถึงข้อเท้าเลย แล้วก็จะมีบูทอันนี้ซึ่ง หน้าตาดูเหมือน safety boot ดูเหมือนรองเท้าบูทในโรงงาน ดูจากทรงแล้วคิดว่าน่าจะใช่ แล้วก็มีรองเท้าสไตล์หัวเปิดอย่างนี้ หัวละกระปิดละกระเปิด รองเท้าแบบกึ่งจะเปิดกึ่งจะปิด เป็นรองเท้า sneaker ที่แบบว่ายังให้ความ จะลงใจแก่ปลายเท้าของผู้สวมใส่อยู่บ้างอะไรบ้าง <laughs> มันน่าจะต้องมีอ c เซสซอรี่บนใบหน้าบ้างนะคะ อ๋อ มีที่เจาะจมูก มีที่เจาะจมูกสองอัน มีต่างหูอันนึงนะคะ มีหลายแบบเลย มีหลายสีด้วย ไม่ มันบางอันมันจะเป็นลายเท้าอย่างนี้ใช่ไหม บางอันก็จะเป็นลายสลัก มีสร้อยคอด้วยเนาะ แต่อันนี้ใส่ไม่เห็น เออมีสร้อยคอสองแบบนะคะ แบบที่เป็นเหรียญแบบนี้แล้วก็เป็นแบบที่เป็นพระจันทร์ แล้วก็มีทรงผมมาใหม่ด้วย อู้ทรงผมเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นทั้งของ feminine แล้วก็ masculine แล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย wolf cut ที่แท้จริง มีเปียด้วย น่ารัก อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นผมสั้นนะคะ ผูกขึ้น ส่วนนี้ก็เป็นผมยาวแบบที่มีสปริง หรือ หรือยางรัดผมอะไม่แน่ใจ อุ้ยทรงนี้ก็เท่นะว่าไป แล้วก็อันนี้ทรงแบบหมาแท้นิดนึง สไลด์เป็นชั้นสามชั้นด้วยกัน <laughs> อันนี้จะเป็นแบบไล่สีนะคะ เล่นสี อย่างเท่ อันนี้ก็เป็นทรงผูกเหมือนอันด้านบนนะคะ แต่ว่าจะเป็นอันที่มีสีด้วยเอ่อแล้วก็แต่ละสวอตสีผมเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป โอเคเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น What's the difference อ๋อ อันนี้ อันนี้มันจะไม่มีที่บากใช่ไหม อันนี้มันจะมีรอยบากแบบแกล้งๆ รอยบากแบบซ่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทรงผมยาวนะคะ แสกกลาง เป็นพี่แสกหนึ่ง รับบทพี่แสก ก็ได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ทรงผม อ๋อ หมวกไม่มี อย่างอื่นก็ไม่มี เมคอัพก็ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองกันต่อดีกว่าเนาะ เมืองที่มาใหม่กับภาคนี้นะคะ ก็คือ Moonwood Mill อันนี้ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ่าสำหรับบ้าน starter นะคะ ที่ดินว่างก็จะมีทั้งหมด สอง ที่เนาะ จะเป็น New Moon Shack ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี Power Patch เนาะสำหรับตัว New Moon Shack เนี่ยเขาบอกว่าบ้านที่ดูเล็กๆอันนี้นะคะ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากนัก แต่สำหรับซิมที่ต้องการที่ที่อยู่มีความอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็ อากาศที่บริสุทธิ์ ที่ที่นี่นี่มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน โอเค งั้นเราจะไปอยู่ที่นี่ละกัน เดี๋ยวเรามาดูประวัติเมืองคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าเนาะสำหรับเมือง Moonwood Mill นะคะ เขาบอกว่าเมื่อนานมาแล้ว Moonwood Mill ก็เป็นที่ที่เต็มไปด้วยเสียง โรงงานนะคะ ไม้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกวันนี้น่ะ เมืองนี้นะคะก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตัวโครงสร้างโรงงานเก่า ในเมืองนี้ก็ได้กลายเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ให้กับสิ่งมีชีวิต <laughs> ผู้มาอยู่อาศัยที่แบบค่อนข้างลึกลับนิดนึง ซึ่งออกมาจากพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลในป่าใหญ่อะไรอย่างนี้ ที่นี่นะคะเป็นที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะคะ ที่ซ่อนอยู่ แล้วก็คนที่ขุด ได้ลึกพอ คุณจะถูกผูกมัดนะคะ เอาไว้กับที่นี่ เพื่อที่จะได้ discover ความลับที่น่าหลงไหลมากๆเลยทีเดียว โอเค อันนี้ก็คือเมือง Moonwood Mill มันเป็น neighborhood เดียวกันหมดเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีทั้งหมด ห้า ล็อตด้วยกันนะคะ ก็ดูไม่ค่อยใหญ่มาก ตรงนี้มีหนึ่งครอบครัวนะคะ ชื่อว่า โวคอฟ คริสโตเฟอร์ โวคอฟ นี่ก็ อยู่มานานเกินที่คนแถวนี้จะจำได้แล้วแหละ เขานะคะเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นหัวหน้าของ Moonwood Collective แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากเลยที่จะรับมนุษย์หมาป่านะคะ ที่ ถูกขับไล่แล้วก็หลงทางเข้ามา ลิลลี่ได้ร่วมกับครอบครัวนี้เข้ามานานแล้วนะคะ เป็นผู้เดินทางที่เดียวดายที่สูญเสียเพื่อนรักไปให้กับแวมไพร์ ดูมีดราม่าหนึ่ง และหลังจากนั้นนะคะ ก็มีโลลี่แล้วก็มีเจคอบเข้ามาในครอบครัว ความสัมพันธ์ของโลลี่กับ พ่อที่รับเลี้ยงเธอมาเนี่ยก็ ค่อนข้างบูดมากๆเลยทีเดียว <laughs> เจคอบนะคะกับคริสโตเฟอร์ ความสัมพันธ์ของพวกเขานี่เป็นอะไรที่ดีเลิศมากนะคะ เขาทั้งสองคนเนี่ยก็มี ความสงบนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าก็มีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างมุ่งมั่นมากเลยอะ แล้วทุกๆคนนะคะที่ Moonwood Mill เนี่ยก็รู้ว่าคริสโตเฟอร์มีความตั้งใจที่จะให้จาคอบเป็นทายาทผู้สืบทายาทของฝูงนี้ต่อไปดราม่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งเอ่อส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น library เนาะเป็นห้องสมุด เขาบอกว่า Moonwood Mill Community ก็ได้ถูกเหมือนมีการเข้ามาปรับปรุงไอตัวโรงงานไม้เก่านะคะ ให้เป็น local library เนาะเป็นห้องสมุดสำหรับประชาชน ด้วยความที่ที่ที่เนี่ยเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง open นะคะ แล้วก็มีความโปร่งโล่งสบาย บรรยากาศถ่ายเท ก็ทำให้เป็นที่ที่เหมาะสมมากเลยที่สำหรับการที่จะเอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็มองดูวิวในค่ำคืนยามราตรี พวกไวแฟงนะคะ ก็ได้เอา เครื่องออกกำลังกายมาไว้ที่ loading dock นะคะ น่าจะเป็นท่าสำหรับการโหลดของจากเรืออะไรเงี้ย ก็ทำให้เกิดเป็น handy makeshift gym แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีก community lot หนึ่ง bar and bunker เขาบอกว่าภายในเมืองเนี่ย ซึ่งถูกแบ่งแยกด้วยอุดมคตินะคะ ก็มีกิมทูธบาร์เป็นบาร์ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนาะโดยเซลีน ซึ่งมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอนาคต เอ่อที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่เป็นมิตรแล้วก็ต้อนรับทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็น werewolf หรือว่าไม่ก็ตามนะคะ ให้มา hang out สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโก ถึงแม้ว่าพวกรายได้นะคะที่ได้กอบโกยเข้ามาเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่ได้มา แต่ว่า Secret Bunker เป็นฐานลับนั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่แต่อย่างใด คือมันมีขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ ผู้อยู่อาศัยใน Moonwood Mill นะ ก็ได้ consider ได้จัดว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่หลบภัยท้องถิ่นจากผู้สู่รู้เหรอ แล้วก็บางอย่างที่มากกว่านั้น อันนี้ก็คือประวัติเมืองนะ โดยคร่าวๆไปดูกันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้นะคะก็คือบ้าน starter เนาะของคุณเจมส์เทอร์เนอร์ล็อตทั้งหมดในเมืองนี้นะคะ คุณเจมส์เทอร์เนอร์ก็เป็นคนสร้าง อันนี้จะเป็นบ้าน starter นะคะ ตามที่เราบอกไปก็มีสองห้องนอน ห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กห้องน้ำหนึ่งแล้วก็มีห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็มีห้องนั่งเล่นตรงนี้น่ารัก บ้านแบบกรุบกริบที่จำได้ก็คือมันจะเป็นบ้านอันนี้ใช่ไหมแล้วก็บ้านของครอบครัวของจาคอบเจคอบ or something like that แต่ว่าเราก็จะไม่ไม่ไม่เข้าไปในบ้านเขานะคะ เผื่อว่าเราจะเข้าไปในบ้านเขาตอนที่เราเล่นซีรีส์ Rags to Riches กันเนาะก็จะได้ไม่แบบก็ยังเหลืออะไรไว้ให้ทำอยู่อ้อย ข้างหน้าบ้านเขามีแบบพื้นที่ community space นิดนึงนะคะ มีคนออกมายืนแก้ผ้าสองคน <laughs> ทำไมต้องถอดเสื้อโหลเป็นไรกัน อ๋อจ้าเขาใส่เสื้ออยู่ อ๋ออ๋อใส่เสื้อกันอยู่ มีซิม มีซิมสองตัวมาคุยกัน คริสโตเฟอร์กับจาคอบมาปลูกพืชกัน อ่า แล้วก็ตรงนี้มีmonkey bar นะคะ ก็โอเค ยังมีแบบพื้นที่ community space อยู่บ้างต้นไม้นี้ดู suspicious มาก อ๋อ มันเป็นต้นไม้ที่เราสามารถกดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปดูผู้นำฝูงได้ สองคนนี้เขาก็กำลังทะเลาะกันอยู่ โถชาวเมือง ก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษกว่านั้นซะอีก แต่ว่าก็ไม่มีนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำซึ่งเราสามารถมาว่ายน้ำได้เนาะ ก็น่ารักดี อุ๊ย มีหมามาโผล่ในเมืองนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้นะคะมีถ้ำด้วยเหรอ แล้วขึ้นมายังไงเอ่ย อ๋อ ข้างบนนี้มันเหมือนมีแบบที่ที่เราสามารถขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ถ้าใจเราอยากขึ้น แต่เดี๋ยวค่อยขึ้นละกัน คือมันจะเป็นแบบถ้ำที่ขึ้นมายืนตรงนี้แล้วก็แบบร้องอาจิเพนยาได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวถัดจากบ้าน starter เรานะคะ เดินขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็น ป่าเนาะ น่าจะมีของแบบพวก collective ของที่สามารถเก็บประทังชีพได้หนึ่งอะไรหนึ่ง ก็ map ก็ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินข้ามมาฝั่งเมืองตามที่เขาบอกเนี่ยนะ เราก็จะเจอกับ Portal Parties เหรอ นี่น่าจะเป็นฐานวาร์ปอะไรสักอย่าง แม่น้ำอันนี้ลงเล่นไม่ได้นะ อ่า ถัดจากฐานลับมา ด้านนี้นะคะจะเป็น Library เนาะ เป็นห้องสมุด ซึ่งเป็นโรงงานเก่ามาก่อน เดี๋ยวมาดูห้องสมุดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อยากอยากใส่ใจ อ๋อ ก็จะเป็นสไตล์ industrial เลย คือแบบเก่าๆ เหมือนโรงงานอะไรเงี้ย มีห้องน้ำ มีสมุดอยู่ มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นนะคะ แล้วก็มี gym equipment ด้วยตรงนี้ มีการส่องกล้องต่างๆ ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแบบคล้ายๆรางน้ำเก่าอะไรเงี้ย ชั้นบนก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมืองนี้แสงมันแปลกๆเนาะคุณผู้ชม อันนี้ขนาดแบบตอนเที่ยง ตอนนี้สภาพอากาศเป็นแบบ sunny hot ด้วย แต่เหมือนกับเป็นเมืองที่หมอกลงตลอดเวลาเลยอะเออเราจะเจอป้ายบอร์ดนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถดูพวก information อะไรอย่างนี้ได้อยู่ ดูเหมือนว่าเราจะมีกลุ่มคนสองกลุ่มนะคะ ตามป้ายที่บอกจะมี Wild Fangs นะคะ แล้วก็ Moonwood Collective ก็น่าจะเป็นสองกลุ่มประมาณนั้น ส่วนตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นบาร์เนาะ อันนี้ก็คือบาร์ โอ้ย มีบาร์ มีอันนี้ที่เรารีวิวไปด้วย ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะคะ ภาคเสริมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดก็ไปดูกันได้เนาะ มีคลิปทำเอาไว้ให้และ มีบาร์ มี fire pit แล้วก็ข้างในนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับที่คาราโอเกะต่างๆ ก็ก็โอเคอยู่ มันก็ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ไม่มีอะไรละตรงนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย มีบังเกอร์ด้วย หมาป่าเข้าได้เท่านั้น เรายังไม่ดูดีกว่าว่ามีอะไรข้างใต้บังเกอร์นั้น เดี๋ยวไม่ลุ้น เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันใน Rags to Riches เดินย้อนขึ้นมาทางด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ดินรกร้างต่างๆ โอ๊ยอ้อย ตรงนี้มีคนอยู่ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นของที่ของ Wild Fang นะคะ อันนี้คือหมาบ้า ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ <laughs> โรลี่ เป็นผู้นำกลุ่มเหรอ โอ้หมาเต็มเลย ก็เถื่อนอยู่นะเมืองเนี้ย ก็ได้อยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเมือง Moonwood Mill เนาะ มีความเรื่องราวดราม่าต่างๆของฝูงต่างๆ น่ารักน่าเอ็นดู ถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะสำหรับในคลิป gameplay เนี่ยก็รอดูกันได้ใน Rags to Riches เนาะสำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะ บ๊ายบาย